อันนี้ก็เป็นร้านอาหารจีนนะคะ อาหารก็จะคล้ายๆกับอาหาร ทางเอเชียนั่นแหละ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่ร้านนะคะ แต่ว่าคือตอนนี้ด้วยความที่ว่าที่นี่มีโควิด เขาก็เลยเหมือนเก็บโต๊ะไม่ให้นั่ง แต่ว่าเราสามารถสั่งกลับบ้านได้
พวกเครื่องดื่มก็จะมีขายเหมือนที่บ้านเรานะคะ ก็จะเป็นโค้กแฟนต้า แล้วก็ครัวที่นี่ก็เป็นครัวเปิดนะคะ เมนูอาหารที่นี่ก็ราคาค่อนข้างแพงนะคะ จานหนึ่งก็ประมาณ100กว่าบาท
เราสั่งเป็นเมนูนี้ไปนะคะ อันนี้ก็ราคา185 บาทนะคะ ถ้า1,850 โฟรินก็ประมาณ185 บาทนะคะ นี่เป็นเมนูอาหารของเขานะคะ ดีหน่อยนึงที่มันมีรูปนะ เราก็สามารถชี้ได้เลย นี่นะคะคือเมนูที่เราสั่ง อันนี้ก็เป็นขนมไข่หงส์บ้านเราเนี่ยแหละ ที่นี่จะราคาอยู่ที่98 บาทนะ แล้วก็อันนี้เป็นผัดเส้นนะคะ ก็ใส่กล่องมาน่ารักเชียว ประมาณนี้นะคะ เยอะมาก หนักด้วย เยอะมาก นะคะ อันนี้คือผัดเส้นที่ไปซื้อมาเมื่อกี้นะคะ ที่ร้านอาหารจีนนะคะ มันก็เหมือนยากิโซบะ ที่บ้านเราทำนะคะ คล้ายๆกันคล้ายๆกัน รสชาติก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ค่ะ
คนจีนทำ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นขนมไข่เหมือนขนมไข่หงส์บ้านเราอะค่ะ แต่ว่าเป็นไส้ถั่วแดง